สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับของ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โฉมปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ รุ่นนี้นะครับข้อดีก็คือการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ ก็คือไม่ต้อง ถอดน็อตใดๆนะครับ ใช้มือล้วงไปได้เลยนะครับ ลักษณะของรถ automatic นะครับ ที่มีไฟ หน้าตรงบังลมแบบนี้นะครับ สามารถล้วงได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Nouvo รุ่น Honda Click ตัวเก่า หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็จะลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้วิธีการล้วงเข้าไปด้านล่างนะครับขั้วหลอดตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็เอาหลอดออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลอดที่ติดมากับตัวรถนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ของยี่ห้อ Stanley นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่หลอดใหม่ลงไปนะครับ โดยที่เขี้ยวนี่นะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ของขั้วไฟนะครับ ก็ทำการใส่หลอดใหม่เข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของขั้วหลอดไฟนะครับ ในสายสีเขียวหรือสายดินนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เหมือนกันหลายรุ่นเลยนะครับ หลังจากนั้นกดขั้วหลอดเข้าไปนะครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกาถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ